สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้ำตาลหวานน้อยนะคะ ตอนนี้เขาก็อยู่จังหวัดอะไร
หนองคายค่ะ
ตอนนี้เราก็นอนกับ
อยู่กับ โกกิเบอรี่อ๋อขึ้นมาจัน
คุณหญิงนะคะคุณหญิงที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ
ขึ้นมาจัน อ่ะสวัสดี
คือตอนนี้
อ่ะ
กะ อ่ะโอเคอ่ะ
สวัสดีช่องน้ำตาลหวานน้อยนะคะ วันนี้เรานอนอยู่กับน้ำตาลสองสาวนะคะ น้ำตาลไหนลองถ่ายภาพนี้ไว้สีเขียวไว้มันจะมีปุ่มขาวเห็นไหม
นี่เหรอ
อืม เอาไม้เขียนนี่ก็เป็นจัง
มันถ่ายอะไรแบบนี้หนึ่งสอง เอา
กดไหม
หนึ่งสอง กดแล้วนะคะ ก็ไม่ติดสักทีงง
อ่า งงเหมือนกัน
แคปเอาก็ได้ค่ะ
อ่ะสวัสดีนะคะ วันนี้น้องโกกิกับน้องน้ำตาลก็มานอนด้วยกันนะคะพี่น้องค่ะ
ค่ะ พี่คือพี่แพ้วนะเช่าห้องไว้สามห้องสามห้องนะคะ
ค่ะ
นอนห้องละสองคน แต่ว่ามันสิมีพี่เอแม่แอน น้ำตาลโกกิไอบิ๊กพี่แพ้วแล้วก็น้องนิตานะคะ น้องนิตากะ นอนกับพี่แพ้วกับไอบิ๊กนะคะก็ตามสไตล์เฮาสองคนนอนนอนนำกันนะคะ
แมน แมนค่ะ ตามสไตล์สองสาวเล่าเรื่อง
เพราะว่า เพราะว่านอนเช้าทั้งคู่แต่ว่านี่จะเช้ากว่านิดนึง
จริงที่จริงอ่ะเด็กก็นอนด้วยกันแหละเพราะว่าสไตล์การใช้ชีวิตคนก็มันก็ต่างกันอย่างเช่นแบบพี่เอกับแม่แอนเพิ่นกับแบบว่าเป็นผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกับแบบว่านอนนำกันก็สิคือกว่าหนูกับน้ำตาล
ค่ะ ไอบิ๊กก็แพ้วกับสามีภรรยาก็ธรรมดาไปกัน
พ่อแม่ลูกไงคะ feel พ่อแม่ลูกเพิ่นก็เปิดสามเคยมาอย่างคือสามห้องหรือสามอย่าง
อืม สามห้องนั่นแหละ
เออแต่ว่าแต่ละห้องมันก็จะเป็นเรือนใครเรือนมันเนาะซึ่งมันน่ารักมาก
ใช่ค่ะ แล้วแต่ละห้องไม่เหมือนกันนะคะ ข้างใน
แต่ละห้องไม่เหมือนกันค่ะ no เหมือน no เหมือน
สีมา อาจจะตามหลายๆคนอาจจะตามมาจากคลิปพี่โกกีใช่ไหม เพราะว่าตอนจบ่บอกว่า
ใช
มาดูที่ห้องหนูก็คือมาดูที่ช่องหนู
ช่องน้ำตาลนะเรื่องอะไรนะน้ำตาลนะเราจะพูดเรื่องอะไรนะ
การแต่งตัวหรือว่าการพัฒนาของหนูโอเคบอการพัฒนา
เออ อ่า
พัฒนา
ไอ้เราก็เป็นสิว่าโกกีก็แต่งตัวสวยนะแต่แบบทำไมไม่พาน้องทำไมไม่พาน้องน้ำตาลแต่งตัวสวยหนูอยากจะบอกว่าแต่ละคน
ทำไมไม่ให้น้องแต่งด้วย
แต่งตัวบ่คือกันนะพี่น้องอย่างเช่นน้ำตาลน้ำตาลอาจจะแบบอาจจะใส่แบบเสื้อยีนกางแบบว่ากางเกงชุดจัมป์สูทพี่น้องเข้าใจว่าแบบอาจจะเป็น
จริง
feel แบบเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักไปสินะแต่ว่าโกกิก็จะเป็น feel แบบว่าสาวกระโปรงเดทใส่กระโปรงเดทซะมากกว่าซึ่งถามว่าถ้าน้ำตาลใส่ได้ไหมใส่ชุดโกกิด้วยกันได้ไหมเพราะโกกิมีแต่ชุดสวยๆส่งต่อให้น้องสิหนึ่งปัญหาเรื่องไซส์ค่ะ
ค่ะ คือ แต่ว่าบ่พี่โกกินะบ่เคยขี้หวงเลยซุมหนูสองคนนี่อิหยังใส่นำกันได้ก็ใส่อิหยัง
แมน ก็ใส่ส่วนมากจะใส่เสื้อยืดด้วยกัน
ใช่ค่ะเสื้อยืดหนูนี่พี่โกกิก็สิใส่ของหนูบางที่เครื่องสำอางหนูบ่ได้เอามาหนูก็ใส่ของพี่โกกิอะไรอย่างงี้นะคะ
ถ้าสังเกต แมน แมน
แต่ว่าแบบส่วนมากอะคือเราเป็นพี่น้องกันตั้งแต่น้อยฮอดใหญ่คือสามคนนี่ใหญ่มานำกันเลยตั้งแต่น้อยๆนะคะ
แมน ใช่ค่ะ
คือใส่อิหยังมันก็บ่ต้องเกรงใจกันมันก็รู้ว่าอิหยังควรเกรงใจอิหยังบ่ควรเกรงใจก็
แมนค่ะพี่น้อง
คันถามว่าถ้าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่าคือมันไม่เหมาะกับเราแล้วเราก็เรารู้แล้วเรารู้สึกว่าเราใส่แล้วเราบ่มั่นใจแม่นบ่
แมน
คันสิให้หนูสิให้พี่โกกีมาใส่กางเกงยีนส์เสื้อยืดนี่เขาใส่ได้บ่เขาใส่ได้
อีหลี ก็ไม่ได้
แต่ว่าไม่อยากใส่ใช่ไหม มันไม่โอเคแบบว่า
ไม่
เราไม่มั่นใจนะคะ
เราแต่ละคนจะมี ลุคของตัวเอง
อืม
taste ของตัวเอง
ใช่ คือหนูน่ะบ่แม่นคน เรารู้ตัวได้ว่าเออถ้าเราไม่สวยเราก็ควรจะแบบปรับตัวเองให้การแต่งตัวดูดีแต่ว่า
อืม พัฒนาการแหละพี่น้องเยอะทุกอย่างมันพัฒนาการเนาะแบบ
ใช่แต่ว่าเออ ให้หนูมาแรกๆเบิ่งหนูใส่เสื้อยืดแฮ่งแฮ่งคักแฮ่งผมก็ฟูๆหน้าก็บ่แต่ง
แมน อยากให้ FC มองว่าอุ้ยน้ำตาลมาที่ยโสธรวันแรกอะน้ำตาลดีขึ้นนะพี่น้องดีขึ้นเรื่อยๆน้องยัง16
จากตอน
ปีอยู่แบบอุ้ยหนูคิดว่าปีหน้าน้ำตาลอาจจะแต่งตัวสวยกว่าหนูก็ได้เพราะว่าคือตอนที่หนูอายุเท่าน้ำตาลน่ะหนูก็ยังแบบเป็นบ่ได้แบบนี้ได้พี่น้องหนูก็ยังเป็นแบบว่า บ่ได้ซ้ำนี่อะ
หนูจำได้ว่าตอนนั้น
น้องถือว่าเร็วได้พี่น้องเนาะถือว่าเร็วน้ำตาลถือว่าเร็วไหมแล้วน้ำตาลคิดว่าตัวเองจะเป็นแบบนี้ไหมตอนนี้
ค่ะ บ่
เนาะเห็นบอพี่น้อง
แม่นบ่คิดว่าเราสิต้องมาแบบเออก็เป็นการแต่งตัวแต่ว่าหนูก็เข้าใจอยู่ว่าเราเริ่มแบบเป็นบุคคลสาธารณะแบบว่าเออ
แมน
ต้องออกกล้องต้องออกอะไรก็ต้องดูดีไว้ก่อนแต่หนูก็เข้าใจนะคะซุมื้อนี้หนูก็แต่งหน้านะเป็นจั่งใดมื้อนั้นไปวัดสัน
ก็เลิศขึ้นนะคะพี่น้องก็คือมา น้องน้ำตาลก็คือแบบว่ามีความแบบอยากเป็นสาวมีความพยายามค่ะ
แล้วใครซื้อให้คะ
มีความ ก็พี่โกกิ
ใครเลือกเครื่องสำอางให้คะ
พี่โกกิก็คือเลือกให้หมดเลยน้ำตาลอ่ะสเปรย์น้ำแร่ฉีดหน้าก่อนอันดับแรกโฟมล้างหน้าเจลแต้มสิวต่างๆพวกอะไรอย่างงี้เนาะเครื่องสำอางที่เขียนคิ้วปัดแก้ม
ทุกอย่างที่อยู่ในนั้นก็คือพี่โกกิเลือกหมดทุกอย่างนะคะ
รองพื้น แมนแม้กระทั่งกระเป๋าเครื่องสำอางบอกเลยว่าน้ำตาลซื้อกระเป๋าเครื่องสำอางมาไว้สักใบเพราะว่า
ใช่ค่ะ ใช่
เวลาที่เราเดินทางหรือว่าเวลาเราแต่งหน้าเราก็จะได้หยิบกระเป๋าเครื่องสำอางไปเลยจริงๆนะเพราะว่าเราต้องแต่งหน้าอยู่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าใบหน้าของเราเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ FC เขาจดจำถูกไหมนั่นแหละ
ค่ะ
แมน FC เขาก็อยากรักแบบเอ็นดูห้องอยู่แล้ว
แล้วก็ ซุมื้อนี้นะคะหนูรู้ตัวเลยว่าตื่นมานี่หนูสิอาบน้ำแล้วก็แต่งหน้าเลย
แมน
แม่นเพราะว่าสิแต่งหน้า
ยูทูบเบอร์เนาะยูทูบเบอร์มันต้องพร้อมทุกสถานการณ์
ใช่ค่ะเพราะแต่ก่อนนี่หนูบ่แต่งเดะแต่ซุมื้อนี้ก็แต่งหน้าก็ต้องแต่งหน้าเพราะว่า
ก็ดีแล้วมันเป็นผลดีต่อเรา
หนูจำได้มื้อนั้นแต่ก่อนหนูเป็นคนบ่แต่งหน้าเลยแต่ว่าหนูจำได้มื้อนั้นเราไปศูนย์ BM
อืม
แล้วไอ้บิ๊กบอกว่า แบบเออถ้าก็หัดแต่งหน้านะลูกหัดแต่งหน้าแบบว่าใสๆเบาๆ
ใช
ก็แบบ
่
ให้มันเป็นแบบว่าให้มันดูมีสดใสบ่แม่นว่าจี บ่แม่นว่าจืดชืดทาแต่ลิปอย่างงี้นะคะแต่พี่โกกินี่แต่งตัวมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่แต่ว่าหนูจำได้ว่า
ใช่ แต่งตัวมาก็คือพี่น้องเอาง่ายๆเอาง่ายๆเนาะ
อืม
หนูตะกี้อ่ะ หนูก็ไม่แต่งตัวหรอกค่ะ หนูตอนที่ไม่มีพี่บิ๊กอ่ะพูดง่ายๆนะชีวิตหนูเปลี่ยนเพราะใคร
บ่แม่นว่าบ่มีพี่บิ๊กคือพี่บิ๊กอยู่เมืองนอกแล้วเราก็เป็นคนที่แบบว่าอยู่บ้านอยู่กับอันนั้น
เออ พี่น้องหนูก็เป็นเด็กหน่อยเด็กหน่อยน้ำบานธรรมดาคนหนึ่งชีวิตหนูเปลี่ยนอย่างมีไอบิ๊กเขามาพี่ตั้งแต่มีพี่บิ๊กเข้ามา
สองคนนะคะทั้งสองคนเปลี่ยนเพราะว่าไอบิ๊กเขามา
ตั้งแต่มีพี่บิ๊กเข้ามาชีวิตหนูก็เปลี่ยนหนูได้เป็นยูทูบเบอร์ได้ทำนู่นทำนี่ได้มีคนรู้จักหนูก็จะมีรายได้เข้ามามีรายได้ เขาหาเงินได้เองพ่อแม่เขาก็ภูมิใจอยากซื้ออย่างสวยๆใส่ก็ซื้อใส่
เพราะพี่บิ๊กปูทางให้เราเดินไปต่อเอง
แมนแล้วก็ยิ่งมีพี่แพรวเข้ามายิ่งได้แบบมีแบบก้าวที่ดีขึ้นอย่างเช่นถ้าเราได้มีโอกาสได้ร้องเพลงคือทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่พี่เขาปูเขาอย่างปูทางมาให้
อืมแมน ใช่ค่ะแล้วพี่แพ้วนี่แบบขอบคุณพี่แพ้วกับพี่แพ้วกับไอ้บิ๊กนี่ใช่ค่ะเพราะว่า
ซึ่ง หาจากใดบ่ได้หรอกค่ะพี่น้อง หาจากใดบ่ได้หรอก
ไอ้บิ๊กนี่เป็นพี่ที่ดีมากแต่ว่าไอ้บิ๊กเนี่ยจะเป็นคนแบบว่า หลายๆคนอาจจะว่าทำไมต้องว่าน้ำตาลไม่ว่าโกกิเลยแบบ
อืม
ทำไมต้องใช้น้ำตาลไม่ใช้โกกิเลยแบบเสีย
อ๋อ FC ก็จะมองว่าทำไมพี่บิ๊กไม่ค่อยว่าโกกิเลยว่าแต่น้ำตาลเพราะอะไรเพราะว่าโกกิผ่านตรงนั้น มาแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้ำตาลก็คือแบบว่าพึ่งมาอยู่พี่น้อง
มาแล้ว กำลังผึกกำลังสีโตใหญ่กำลัง
กำลังมาเรียนรู้
เรียนรู
น้องกำลังมาเรียน้รู้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องพี่น้องต้องเข้าใจว่าแม่น้องเสียแล้วเด้พี่น้องแม่น้องเสียแต่โดนแล้วแต่น้องน้อยๆนะแต่น้องอยู่ประถม
ค่ะแต่ว่า ป.6
แม่น
จำได้สอบเสร็จ
แล้วคือแม่น้องก็เสียมาโดนแล้วบัดนี้น้องก็อาจจะแบบว่าคือด้วยความที่ว่า คือจั่งใดอะพี่บิ๊กกับพี่แพรวก็ส่ำแม่พ่อกับแม่คนหนึ่งบ่ต่างกันเลยกับพ่อกับแม่เพราะว่าหนึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์น้องซึ่งมันผิดตรงไหนการที่ผู้อุปถัมภ์จะสั่งสอนหรือว่าจะบอกสอนคือการบางที่น่ะหนูว่านะ
อืมค่ะ ก็คือไอบิ๊กสอนตั้งแต่ ใช่ค่ะ จะสั่งสอน
การที่ถ้าสมมติว่าพี่บิ๊กกับพี่แพรวไม่ได้พูดกับน้ำตาลตรงๆหรือว่าไม่ได้บอกไม่ได้สอนน้องมันก็จะเป็นการรังแกทางอ้อมก็คือน้องจะไม่รู้จากนั่นจากนี่แล้วก็การที่น้องไปอยู่สังคมอื่นน้องก็จะไม่รู้
ใช่ ไม่รู้มารยาทไม่รู้มารยาททางสังคมโอเคบ่
นี่สินะแมน แต่ การที่น้องได้มาอยู่กับพี่บิ๊กกับพี่แพรวแล้วน้องเรียนรู้ทุกอย่างไปเรื่อยๆวันข้างหน้ามันจะเป็นผลดีกับน้องพี่น้องคะอย่าให้ FC เข้าใจว่าอ๋อการที่คนเรามันจะเก่งมันจะแกร่งได้มันต้องผ่านอะไรแบบนี้ไปแหละพี่น้องคะ
ใช่
แมนแต่กี้ไอ้บิ๊กมันยังผ่านมาหลายกว่านี้เนาะซึ่งทำ FC กับสิมาเปรียบเทียบใส่โกกีว่าแล้วโกกีล่ะทำไมไม่โดนใช้ไม่อะไรบ้าง
โดนนะคะแต่ก่อนไหนไอพี่โกกิน่ะถือไอบิ๊กได้อหยังต่อหน้าต่อตาแบบ
ถึง หน หนูก็โดนแล้ว
ใช่ค่ะ
คือหนูอ่ะก็ทำในหน้าที่ของหนูคนละแบบอย่างเช่นหนูมีหน้าที่อาจจะเป็นทำก็คือทำคนละอย่างอ่ะพี่น้องอย่างเช่นน้ำตาลก็อาจจะเป็น
ผ่านมาแล้ว
feel แบบว่าแอดมินเนาะก็จะแบบว่าอุ๊ยตอนนี้ไลฟ์สดทำไมน้ำตาลไม่มาขึ้นเวที
มีอะไรจะบอก
ก็
คือ
อืม
ตอน FC นี่สิมาถามว่าทำไปทำไมแบบเออคือพอไปโรงเรียนนี้แต่ว่าหนูเลือกที่จะเรียนกศนก็คือ
อืม
หนูทำงานนะคะแบบว่าตอบแชทลูกค้าแล้วก็ทุกคนสิบอกว่าพี่โกกิเขายังทำได้แล้วก็เรียนได้ก็คือพี่โกกินี่สิตอบว่าโดยเฉพาะมือที่จัดโปรใช่ไหม
แมนแมน หนู ไม่ได้ทำหนูไม่ได้เป็นแอดมินในหน้าที่หลักหน้าที่หลักแอดมินก็คือน้ำตาลสังเกตดูว่าน้ำตาลพี่บิ๊กต้องใส่แรงใจแรงขวาเพราะอย่างน้องเป็นแอดมินพี่น้องน้องต้องรู้เรื่องเล่า
พูดเลยตรงเนี้ย แล้วหนูน่ะ
น้องต้องรู้ว่ามื้อนี้มีหยังนั่นบ่มื้อนี้ต้องมีเหตุการณ์หยัง
หนูนี่สิแลนหนูนี่สิแบบเป็นคนเร็วเร็วเรื่องใส่แต่ว่าพี่โกกิน่ะจะ
แมน ก็จะเป็น
เป็นด้านคิดงาน
เรื่องความ
ความมีสมองแบบนี้คือ
มันเป็นคนละแบบอะพี่น้องอย่างเช่น จัดหา
เรื่องความคิด
จัดยกตัวอย่างนะพี่น้องเด้ออย่างเช่นจัดหาซื้อสั่งซื้อวัคซีนให้คนในบริษัทหนูเป็นคนดำเนินการ
คนเดียวนะคะ
หนูเป็นคนดำเนินการทุกอย่าง
ทุกคน แบบจะเป็นแบบบ้านแม่ยุ้ยบ้านแม่ยุ้ยหรือว่าบ้านแม่บ้าน
ใครก็ตาม ทุกคนในแสงทองฟินแลนด์
ใช่ค่ะแทบจะทุกคนเลย
หนูเป็นคน จัดการเรื่องวัคซีนให้เบิร์ดไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนคิวอะไรทุกอย่างแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสั่งของเข้าบ้านหรือว่าการ ก็คือว่าดูแลเรื่องธุรกรรมให้ไอ้บิ๊กนะคือหนูพี่น้อง
ค่ะ
ซึ่งถามว่าพี่น้องจะเห็นมุมนั้นบ่ก็อาจจะไม่เห็นแต่แบบ feel แบบว่าอุ้ยน้ำตาลนู่นนี่นั่นหน่อยพี่น้องสิเห็นเพราะว่าอย่างเพราะมันเป็นไลฟ์สดพี่บิ๊กไลฟ์สดน้ำตาลทำงานแอดมินก็คือช่วยเหลือพี่บิ๊กแอดมินก็คือคนทำงานเบื้องหลังช่วยเหลือเพราะฉะนั้นก็จะเห็นน้ำตาลเยอะตรงนั้นโกกิก็จะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าคือ
มันเป็นช่วงที่ไม่ได้ออกกล้องไม่ได้ถ่ายอะไรอย่างงี้
มันสิเป็นนอกรอบแมนแต่ละคนก็จะมีบทบาทต่างกันนะคะพี่น้องคะ
ใช่ค่ะ ใช่ พี่
วอนพี่น้องเอ็นดูพวกเราทุกคนแล้วก็ให้พวกเราทุกคนรักกันเนาะอย่าแบบว่า
อืม ไม่ต้อง ไม่ต้องพูดให้แบบว่า
อุ้ยทำไมรักคนนี้ไม่เท่ากัน บอค่ะพี่น้อง
มันเป็นไปไม่ได้ค่ะไอ้บิ๊กนะเป็นห่วงเฮาที่สุด
แม่
ไอ้ยายนุ่นน่ะบอกว่าไอ้บิ๊กน่ะแบบว่าเออเป็นห่วงแต่น้ำตาลกับโกกินี่แหละว่าแบบเออ
เป็นห่วง แม่เพราะว่าเพิ่น ลำพังเพิ่นน่ะพี่น้องเพิ่นเอาตัวรอดเพิ่นสบายแตะโดนแล้วล่ะที่เพิ่นเฮ็ดทุกมื้อนี้เพื่อหยังก็เพื่อคนเพื่อนี่ล่ะ
เพื่อน้องเพื่อคนในครอบครัว
เพื่อคนรอบข้างรอบตัว
ใช่
คันทุกคนได้ดีสบายเบิด
ก็บ่มีหยังต้องห่วงแหละ
ก็บ่มีหยังต้องห่วง
แต่นี่นะ
แม่น
หนูยังต้องเรียนรู้อีกเยอะแหละ
เยอะหนูเองก็เหมือนกันนะคะพี่น้อง
แล้วหนูอ่ะคือหนูน่ะ เป็นคนที่
หนูบอกเลย
คือหนูอ่ะใส่สีใส่กำลังมากกว่าแบบว่าไอ้บิ๊กใส่หยังก็ไปนั่นไปนี่ได้ไปหยิบไปจับ แต่ว่าพี่โกกินต้องใส่ทั้งแบบเรื่องงานเรื่องคิดงานหรือว่าเรื่
แม่นอย่างเช่นอ่ะ
อง จัดการให้หลายๆคน
วันนี้จะไลฟ์สดอะไรเงี้ยหนูกับพี่บีก็ต้องคิดแล้วว่าวันนี้เราจะแบบ
อืม
จัดโปรวันนี้เราก็ต้องมานั่งพูดหนูนั่งรอหน้ากล้องนั่งขาย
หนูสิอยู่ข้างหลังตอบแชทลูกค้า
น้ำตาล ไปนั่งแอดมินเพราะฉะนั้นแล้วทุกคน
ค่ะ มันคนละหน้าที่นะคะ
ก็ทุกคนก็จะมีหน้าที่ของตัวเองนั่นสินะคะพี่น้อง
อืม ค่ะ
แมนแตกต่างกันไปเนาะ
โอเค ตอนนี้ก็จะไปอาบน้ำก่อน เพราะว่าเป็นประจำเดือน
เดี๋ยวเตรียมตัวกันแต่ว่าเดี๋ยวสักหน่อยเขาจะไปนั่งชิวริมโขงอาจจะได้อีกหนึ่งคลิปเดี๋ยวไปรอชมว่าจะเป็นคลิปยัง
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นคลิปของวันนี้เพราะว่าเจ็บท้องนะคะอาจสิบ่ลงไปหรืออาจสิลงไป โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
ค่ะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะกับ
ค่ะ
คอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์แบบว่า เออ ไม่ต้องคอมเมนต์ให้คนอื่นเขาเสียใจนะคะ แต่ว่าหนูกะเข้าใจอยู่แต่ว่า
เออ FC เพิ่นฮักเบิดนั่นแหละพี่น้องหนูเข้าใจเลยว่า
เออ
FC ทุกคนนี่รักและเอ็นดูน้ำตาลหนูดีใจมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนูตะกี้อะพี่น้องบอกสื่อซะอาคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงเนาะอันนี้สิเป็นช่วงเปิดใจเลยคือว่าตะกี้พี่น้องเอ้ยทุกคนรู้จักแต่โกกิน้ำตาลบ่พูนอยู่หลังกล้อง
มืดดำอยู่ไหนอือ
ลี่อยู่หลังกล้องพี่น้องบ่กล้าออกกล้องพี่น้องบ่รู้จักแบบนี้ด้วยซ้ำเมื่อก่อนทุกคนอาจจะรู้แค่ว่าน้ำอ๋อน้ำตาลใบเตยน้ำอ้อยแม่นบ่ไม่ได้
ฟังซื้อน้ำตาลไงซื่อๆแต่ไม่รู้จักว่าแบบว่าหน้าตาจั่งใด
แมน หนูอะ
เป็นคนจั่งใด
ฟังน้องบอกแล้วเด้ออุ้ยน้ำตาลอยากมีเงินน้ำตาลอยากแบบซื้อเสื้อผ้าสวยๆน้ำตาลอยากนั่นหนูฟังหนูก็เลยว่าเออนี่นะเดี๋ยวจังไรไอบีกับพาเฮ็ดภาษาไอบีพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดหนูก็ว่าจั่งซี้ซึ่งตอนนี้มันก็เป็นตามที่เฮาคิดตามที่เฮาว่าเพราะว่าหยังเพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างค่ะพี่น้องหนูดีใจนำดีใจหลายทุกครั้งที่หนูเห็นแบบน้องประสบความสำเร็จหรือว่า
อืม วันนี้ไง
FC รักและเอ็นดูทุกครั้งที่น้องได้ของจาก FC หรือว่าน้องได้รางวัลน้ำใจจาก
อืม
FC เสียดีใจหลายโอ้ยน้ำตาลมันรอดแล้ว
จริงเพราะว่าแต่ก่อนหนูบอกเลยว่าตอนนั้นน่ะไอบีกำลังสร้างบ้านสิกำลังสร้างก็คือกำลังสิแล้วแล้วก็พี่โกกิกะ
ไปใส่ก็ไปน้ำหนูหนูพาน้ำตาลไปกินข้าวมื้อละเป็นพันแม่นบ่
พี่ พี่โกกินะ
บ่ว่าสิมาว่าเลย
พี่โกกิน่ะมาอยู่บ้านป่าหลอดก่อนเพราะว่าบ้านยังบ่แล้วแต่ว่าก็ออกมาจากหอใช่
บ้านยังไม่เสร็จก็ไปอยู่บ้านกับน้ารอดก็จะเป็นคนที่พาน้ำตาลไปนั่นไปนี่
ก็เลยแบบไป แต่ว่าสมัยก่อนหนูแต่งชุดแบบว่าเสื้อแขนยาวแล้วกางเกงแบบอิหยังก็บ่รู้แล้วว่าทีนี้พี่
แม่น หนูพาน้องไปพี่น้องคะพาน้องไปกิน
แล้วซื้ออิหยังกะพี่โกกิจ่ายทุกอย่างกับข้าวคือหนูบ่มีเงินเลยคือหนูเป็นคนที่บ่ได้ใช้เงินแล้วก็บ่ได้คิดสิใช้เงิน
แม่น ตอนนั้นน้องยังไม่มีตังค์ แม่น แล้ววันนี้
แล้วพี่โกกิก็แบบ
ถ้าไปกินเขาอย่างกันนะ
คือหนูก็
คาเฟ่แบบน้ำตาลมาอย่างกันนะตกใจว่าเคยกินจริงๆนะ
ป้ามันแพงเกินแล้วบัดทีนี้
นางมา ซึ่
เออ
งถามว่าหนูแบบไม่ต้องทำตรงนั้นก็ได้ แต่ว่าคือพี่น้องถ้าไปอยู่ตรงนั้นบ่เฮาก็สิรู้สึกว่าเฮารีโตนน้องแบบ
ถ้าเป็นพี่น้องกันน่ะเป็นเรื่องปกติ
น้อง มันตอนนั้นน้องมันยังบ่มีเงินเลยอะเฮารู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวเฮาพาน้องไปแบบไปกินหยังแซ่บๆแม่นบ่จากในบ่ที่เฮาไปร้านสวยๆไปถ่ายรูปสวยๆไปนั่นไปนี่
อืม อืม จักมื้อหนึ่งคือก็อยากมีเงินอยากมีเงินแบบว่า เออ คือเราสิใช้จ่ายอิหยังเราสิได้บ่ต้องยากคนอื่นเราสิได้บ่ต้องมีความรู้สึกที่มันเสียใจอิหยังแบบนี้
แม่น ซึ่ง วันนี้น้องก็สามารถทำได้แล้วน้องสามารถ
ค่ะ
แบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้ถึงค่อนข้างที่จะมาก
แล้ว
แล้วก็ดูแลพ่อแม่ได้ด้วย ถือว่าเก่งนะคะพี่น้องแล้วก็ฝากพี่น้อง
อายุ 16กับ 19นะคะ
ฝากพี่น้องเนาะฮักตอนพวกเฮาแบบเป็นพี่เป็นน้องกันค่ะพี่น้องอิหยังก็สร้างบ่ต้องเปรียบเทียบนะคะ
มา ซุมหนูสองคนบ่มีวันสิแตกแยกหรือว่าเกลียดกัน
ขอ แม่นขอให้ฮักแล้วก็เอ็นดูไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องคะไม่ว่าจะเป็นน้องโกกิหรือว่าใครก็ตามพวกเรารักกันนะคะเพราะเราเป็นพี่น้องกันเนาะแล้วก็ฝาก
ใช่ค่ะ
FC ทุกคนฮักตอนฮักแพงกันนะคะพี่น้องอย่าปาอย่าถิ่มพวกหนูเด้อซอยเป็นกำลังใจให้พวกหนูไปให้ฮอดมือที่มันฟังถึงฟังฝันเนาะทุกๆความสำเร็จในชีวิตเราก็อยากให้มี FC เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็
ค่ะ
ขอบคุณ FC ที่เป็นคนช่วยผลักดันเนาะเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้มา ก็มาจาก FC นะคะ
FC
ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย